บ่แม่นมันแข็ง
อืม
มาหาบ่มีแหม มันไอ้เขาเอิ้นอิหยังเออบักพร้าวมันบ่มีแหม
มันเผาดิ
ก็เลยลองเอามาซิมเบิ่งซื่อๆเดะเดี๋ยวนี้
อืม แต่กันมันเผามันแข็งๆเนาะ
แม่นมันสิกึดๆอะ
อืด อ๋อ เอา
จวดๆ คักขนาด
สายกินเหรอ
สายกิน
อืม
อ๋อ จวดๆ คักอยู่เด้อเนาะ
เออ อืม
มันมันหวานเลยเนาะ
อืม
มันนะ
อืม ผมได้ บางอย่างไป หรือตอนนี้ของแกน
ตุยเบิ่งพันเบิ่ง
อันตับ
พันตับพันตับ คักขนาด
มันมันอะไร มันมันเหยาเนาะ
กระเทียมโทนครับ
เทียมโทนเทียมโทนของแท้
นี่หายากหายาก เดี๋ยวจะมาแกมกับกระเทียมโทนโอ้โหสุดยอดเลย
โทนแท้ โทนแท้มันโทนปลอมเนี่ย
อันเข้าไป เนื้อติดมันนะนี่เลย ตับ เข้าไป ปลายกลมนี่แน่นอน
เดี๋ยวของพี่นะ
นี่นะครับ เจียวข้นๆเลย
ใช่ มึงมีเม็ดตันนะ มีกี่กี่กับกี่ใหญ่ หวาน
ก้อย
เด็ดได้เนี่ย เห็นได้
เบิ่งเบิ่งเซฟซะก่อนเออเซฟ
เซฟโรเล็ก
พริกข้าวคั่วนี่ตำเองเนี่ยบ่ธรรมดาเลย
ว้าย ของแท้เนาะ
อ่า
ไปกินตลาดบ่ได้
เอา ลงไป ตำเองเฮ็ดเองทุกอย่างอะไป มันเขาเอิ้นว่าอหย่างว่ามันบ่หอมเนาะแม่นบ่ แต่เขาเฮ็ด
เด็กบ่เป็นแต่ผงชูรสนี่แหละ
เออ เออมันเป็น
ตรงอีก
อ่ะน้ำปลาเข้าไป สูตรขายนะครับนี่
มา
ตามด้วย นี่เลย
นี่
สายสดตอนนี้สายสด
สดสด แท้แล้วนี่นะ
ใส่ลงไป ขออภัยผู้ว่ากินดิบน้ำเด้อ <laughs> ผู้ว่ากินดิบผ่านก่อนนะครับเด้อ เป็นตาย่านพวก ขาดบ่ได้
นี่
ตัวของแท้เลยนี่
กำลังอยู่นี่ตัวกำลังอยู่นี่
สายขมอืมดีดองน้ำปลาครับดีแท้นะบอกให้เลยโอ้โห ฟังเสียงเทเลย บานเปิดก๊อกน้ำ
อืม
รับรองว่าขมแท้
ตัวผัก
ปิดท้ายด้วยหอม
อืม
จัดไป
ตัวผัก
นี่สองคนมือนี่อยู่สองคน แวะมาหาเชฟ
ว่ามันน้อยแม่นตัวนี้นะ
โอ้ แม่นหน่อยนะครับ
โอ้ขาดทุนแล้วเนี่ยครับตัวล้านเนี่ย หกสิบ มือหนักโคตรโอ้ยมันกาวถึงแล้วเนี่ย
ตำนี้ได้สามจานเขาหมดแล้วเนี่ยเออเอาซิมเบิ้งมานี่เชฟซิมเองเลย
สามจานเข้าแล้วเนี่ยนะโอ้ แย่แล้วเนี่ย
เอา ได้การปะ บ่ต้องอธิบายเลยเพียงแค่นิ้วโป้งกับโอเคแล้ว
อืม
แหมเติมพริกเม็ด
อืม อืมถึงความเผ็ด
<laughs> จัดไป นี่ครับ สูตร
อืม
สูตรเทศขายมันหมดไป
อืม ครับ อืม